อยากให้ช่วยแนะนำวิธีการแต่งชุดสูทแบบทักซิโดต้องมีอะไรบ้างและวิธีการแต่งอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักสากล
การดูแลผิวหน้าผู้ชายเป็นเรื่องพิถีพิถัน ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและเห็นผลลัพธ์ได้จริง Intense Skin Booster Serum คิดค้นมาเพื่อผิวหน้าผู้ชายโดยเฉพาะ ด้วยนวัตกรรม Biotechnology และ Laminine Complex EX7 ที่มีความเข้มข้นสูง ตรงเข้าทำงานถึงระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาในทุกมิติ เพื่อคุณคนใหม่ที่มีผิวหน้าแลดูดี แลดูเด็กจนใครๆ ก็เดาอายุคุณไม่ถูก
อยากให้ช่วยแนะนำวิธีการแต่งชุดสูทแบบทักซิโดต้องมีอะไรบ้างและวิธีการแต่งอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักสากล เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าทักซิโดจะมีชื่อทางการว่า Black Tie นะครับซึ่งมาจากโบไทสีดำครับถือว่าเป็นชุดทางการสำหรับผู้ชายนะครับไว้ใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆครับเช่นงานเลี้ยงทางการนะครับที่เขาระบุ dress code มาว่าต้องใส่ black tie หรือว่างานรับรางวัลนะครับงานเดินพรมแดงหรือเจ้าบ่าวนะครับไว้ใส่ในงานเลี้ยงแต่งงานครับทักซิโดนะครับถือว่าเป็นชุดทางการที่ใส่เวลากลางคืนเท่านั้นและมีหลายอย่างนะครับที่แตกต่างจากสูท คราวนี้มาดูกันนะครับว่าทักซิโดจะประกอบด้วยอะไรบ้างหนึ่งเลยนะครับเสื้อเชิ้ตสีขาวจะมีปกคอนะครับเป็นแบบปีกนกและมีตีเกล็ดด้านหน้าครับใช้กระดุมนะครับเป็นกระดุมทักซิโดเท่านั้นนะครับและแขนเสื้อจะเป็นแบบ double cuff และต้องสวม cufflink ครับ มาต่อที่กางเกงครับสังเกตง่ายกางเกงขายาวของทักซิโดนะครับจะมีตีแถบผ้าซาตินด้านข้างนะครับและกางเกงจะไม่มีหูสำหรับใส่เข็มขัดครับเพราะฉะนั้นนะครับชุดทักซิโดเราจะไม่ใส่เข็มขัดครับสำหรับงานที่เป็นทางการมากๆนะครับเราก็ต้องสวมใส่ผ้าคาดเอวครับเพื่อความเรียบร้อย ส่วนที่สำคัญมากๆสำหรับชุดทักซิโดนะครับคือเราจะสวมใส่กับโบไทสีดำเราจะไม่ใส่เนคไทนะครับ มาต่อกันที่เสื้อสูทนะครับเสื้อสูทของทักซิโดเนี่ยจะมี2ปกที่นิยมด้วยกันนะครับคือปกกล้วยและปกแหลมปกและตัวเสื้อนะครับจะทำจากเนื้อผ้าต่างกันทักซิโดนะครับปกจะมีความมันและความเงาครับและกระดุมของเสื้อสูทนะครับจะทำจากผ้าซาตินครับ ข้อสุดท้ายนะครับรองเท้าที่ใส่กับชุดทักซิโดนะครับจะต้องเป็น dress shoe นะครับสีดำเงาเท่านั้นครับ กางเกงขาเต่อ เต่อระดับไหนถึงจะดูดี เทคนิคการใส่กางเกงขาเต่อให้ใช้ตาตุ่มเป็นตำแหน่งวัดครับ กางเกงขาเต่อหรือว่า crop trouser นะครับจะลอยเหนือตาตุ่มเพียง 1-2 นิ้วเท่านั้นครับ ความยาวของขากางเกงควรจะปิดน่อง ข้อควรระวังห้ามลอยเหนือมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่าจะกลายเป็นกางเกง3ส่วนทันที และจะทำให้ช่วงขาของเราดูสั้นลงครับ ข้อดีของกางเกงขาเต่อจะทำให้ช่วงตัวเราดูยาวมากขึ้นหรือว่าสูงขึ้นนั่นเองครับ ใครที่มีหุ่นที่ผอมและสูงมากอยู่แล้วไม่แนะนำนะครับ ทริคในการเลือกกางเกงให้เลือกกางเกงทรงกระบอกเล็กที่ช่วงขาไม่แคบและไม่กว้างจนเกินไปครับ เนื่องจากเป็นกางเกงที่โชว์บริเวณตาตุ่มอย่าลืมทาโลชั่นเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นนะครับอยากให้แนะนำน้ำหอมสำหรับเดทแรก ออกเดทตัวเราคือพระเอก เพราะฉะนั้นอย่าเลือกน้ำหอมที่มีกลิ่นที่เด่นกว่าตัวเรานะครับ ไม่ว่าเจอใครเป็นครั้งแรกให้เน้นกลิ่นสะอาดสุภาพและไม่ฉุนจนเกินไปครับ คนที่เจอเราครั้งแรกไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องตัวหอมฟุ้ง ขอแค่ไม่มีกลิ่นตัวกลิ่นเหงื่อก็พอครับ อย่างตัวนี้ให้กลิ่นสดชื่น ภูมิฐานและดูไม่หวานจนเกินไปเหตุผลที่ไม่แนะนำให้เลือกน้ำหอมกลิ่นแรงในการเจอครั้งแรก เพราะเราไม่รู้ว่าคนที่เราไปเจอเขามีความรู้สึกหรือเขาแพ้ต่อกลิ่นน้ำหอมยังไง การคุมความเสี่ยงและเลือกน้ำหอมที่กลิ่นสะอาดสดชื่นเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับ เพราะว่าไม่มีใครไม่ชอบคนสะอาดครับวันนี้จะมาแชร์วิธีการเลือกซื้อรองเท้าทางการครับ ใครอยากเริ่มซื้อรองเท้าใหม่ๆ คลิปนี้มีคำตอบครับ เทคนิคในการเลือกซื้อรองเท้าของผมมีอยู่ 2 ข้อหลักๆครับ ข้อ 1 เลือกซื้อจากความจำเป็นครับ ทุกครั้งที่ซื้อรองเท้าผมต้องรู้ว่ารองเท้าคู่นั้นผมจะใช้ในโอกาสไหน ข้อ 2 ผมจะไม่ซื้อรองเท้าประเภทเดียวกันหลายสีสมมติว่ารองเท้าแบบนี้มีทั้งสีน้ำตาลและสีดำนะครับ ผมจะเลือกแค่สีใดสีหนึ่งเท่านั้น และผมจะไปเลือกอีกสีหนึ่งในรองเท้าประเภทอื่น เพื่อความหลากหลายในการใช้งานครับ รองเท้าทางการที่ทั้งหล่อดูดีมีสไตล์ ผมแนะนำ2ตัวนี้เลยครับ Oxford และ Derby เริ่มต้นด้วยรองเท้าที่เป็นทางการที่ผู้ชายนิยมมากที่สุดครับ Oxford เหมาะสำหรับงานทางการทุกประเภท ถ้าอยากได้ลุคทักซิโดสูททางการเนียบๆ Oxford สีดำจะเป็นตัวเลือกแรกสำหรับผมครับ Derby ถือเป็นรองเท้าสุภาพที่มีความทางการเป็นรองแค่ออกฟอร์ดเท่านั้นครับ เป็นรองเท้าที่ผมแนะนำให้ทุกคนมีไว้ติดตู้ครับ เพราะว่าสามารถแต่งตัวได้หลายลุคนะครับ ไม่ว่าจะ match กับสูท กางเกงสแล็กหรือแม้แต่ยีนสุภาพก็ออกมาดูดีครับ มีคนถามผมว่ามีวิธีการบำรุงรักษารองเท้าคู่โปรดยังไง มาดูกันครับ step 1 ใส่ทิชชูเพื่อดันไม่ให้รองเท้าเสียทรงและสะดวกต่อการทำความสะอาดครับ step 2 ใช้แปรงขนม้าปัดฝุ่น เทคนิคง่ายๆให้ล็อกข้อมือแล้วสะบัดแปรงเหมือนแขนของเราเป็นที่ปัดน้ำฝนครับ แล้วใช้มืออีกข้างเพื่อ control รองเท้าครับ ใช้ cleaner ทาไปให้ทั่วพื้นผิวของรองเท้า แนะนำว่าให้ใช้ทีละน้อยรู้สึกแห้งก็เติมใหม่ครับ ทำเสร็จแล้วก็ใช้แปรงปัดอีกหนึ่งรอบครับ step 3 ใช้โลชั่นเช็ดให้ทั่วรองเท้า ขั้นตอนนี้เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้หนังครับ สีอาจจะเข้มขึ้นไม่ต้องกังวลนะครับ ให้ใช้แปรงขนม้าขัดผิวอีกครั้งครับ step 4 ใช้ครีมสีเพื่อย้อมสีรองเท้า จะช่วยบำรุงหนังและช่วยเรื่องรอยขีดข่วนได้ดีครับ ขั้นตอนพวกนี้จะใช้ผ้าหรือนิ้วก็ได้นะครับ และใช้แปรงขนม้าอีกรอบเพื่อเกลี่ยสีครับ step 5 แว็กสี เป็นเหมือนตัวเคลือบอ่อนๆให้กับรองเท้า เพิ่มความเงาและที่สำคัญช่วยกันน้ำได้ดีอีกด้วยครับ เสร็จแล้วให้ใช้แปรงขนม้าขัดไปให้ทั่วบริเวณรองเท้าอีกครั้งครับ มีลูกเพจ DEVONTE ถามมาว่าเวลาใส่ชุดทางการควรใส่นาฬิกาแบบไหนดี ผมแนะนำแบบนี้ครับ ให้เลือกนาฬิกาประเภททางการครับ เหมาะกับการแต่งตัวแบบทางการ เน้นความเรียบง่าย ไม่หวือหวา ดูสุภาพและเหมาะสำหรับใส่คู่กับชุดสูทหรือทักซิโดครับ หน้าปัดนาฬิกามีฟังก์ชันแค่บอกเวลาและวันที่ก็พอครับ ตัวเรือนของนาฬิกาเป็นโลหะมีความวาว สีเงินหรือสีทองครับ สายที่นิยมเป็นสายหนัง แนะนำนาฬิกาหน้าปัดกลมครับ ข้อสำคัญในการเลือกคือขนาดต้องพอดีกับข้อมือไม่ใหญ่เกินไปครับ ขนาดข้อมือ 6-7 นิ้ว เลือกขนาดหน้าปัด 38-42 มิลลิเมตรครับ ขนาดข้อมือ 7-8 นิ้ว เลือกขนาดหน้าปัด 44-46 มิลลิเมตร เท่านี้ก็หล่อแล้วครับ มีลูกเพจ DEVONTE ถามผมมาว่าในวันที่ทำงานต้องใส่ชุดสูทจะเลือกเข็มขัดอย่างไรเพื่อให้บุคลิกภาพดูดี วันนี้มีคำตอบให้ครับ ให้เลือกเข็มขัดแบบทางการ ลักษณะคือหัวเข็มขัดโปร่ง วัสดุโลหะเป็นสีเงินหรือสีทองมีความวาวครับ สายหนังจะมีความกว้าง 1-1.25 นิ้ว โทนสีน้ำตาลหรือสีดำครับ ข้อสำคัญของเข็มขัดทางการคือต้องเลือกขนาดความยาวที่พอดีวิธีวัดขนาดให้บวกเพิ่มจากขนาดเอวปกติ 1-2 นิ้ว เช่น ขนาดเอว 32 ให้เลือกเข็มขัดไซส์ 34 แล้วเวลาล็อกรูเข็มขัดใช้รูตรงกลางรูที่ 3 เท่านั้นนะครับ ความยาวของสายเข็มขัดควรเลยหูกางเกงหูแรกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ มีลูกเพจ DEVONTE ถามผมมาว่ามีวิธีการเลือกแว่นยังไงให้เข้ากับหน้า เทคนิคของผมคือต้องสังเกต 2 อย่างครับ 1. ทรงของใบหน้า 2. รูปทรงของแว่นครับ 2 อย่างนี้ต้อง contrast กันครับ อย่างใบหน้ากลมให้เลี่ยงแว่นทรงกลมครับ ใบหน้าเหลี่ยมให้เลี่ยงแว่นทรงเหลี่ยมครับ การเลือกแว่นที่เข้ากับรูปหน้าจะช่วยสร้างสมดุลและมิติให้ใบหน้าดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นครับ ใบหน้ากลมให้เลือกแว่นทรงเหลี่ยมเพื่อสร้างมิติให้หน้าเราดูกลมน้อยลงครับ ใบหน้าเหลี่ยมให้เลือกแว่นทรงกลม ทรงรีหรือทรงหยดน้ำ ความโค้งของกรอบแว่นจะช่วยลดทอนความเหลี่ยมของใบหน้าครับ ใบหน้ารูปไข่ หน้าทรงนี้พิเศษครับ ใส่แว่นได้ทุกทรง ใบหน้ารูปเพชร แนะนำให้เลือกทรงกลมหรือทรงตาแมวครับ ทรงพวกนี้จะช่วยปรับสมดุลช่วงโหนกแก้มครับ ใบหน้ารูปหัวใจ รูปหน้าแบบนี้จะมีช่วงหน้าผากที่กว้าง ต้องใช้แว่นทรงรี ทรงกลม ทรงพวกนี้จะช่วยบังความกว้างของหน้าผากให้แคบลงได้ครับ มีลูกเพจDEVONTEถามผมมาว่ากระเป๋าทำงานเลือกแบบไหนดี คลิปนี้มีคำตอบครับ บางคนอาจจะคาดไม่ถึงนะครับว่าการเลือกใช้กระเป๋าในการทำงานมีผลต่อการแต่งตัวของเราเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการใส่สูทครับ ที่ต้องเน้นความเรียบหรูสุขุมและดูดี วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกใช้กระเป๋าให้เหมาะกับการใส่สูทครับ แนะนำให้เลือก Business Bag ครับ เพื่อเสริมความภูมิฐานให้กับชุดสูท เลือกวัสดุเป็นหนังหรือผ้าที่กันน้ำมีช่องต่างๆเพียงพอต่ออุปกรณ์ครับ Business Bag อาจจะมีตัวเลือกให้เราสะพายข้างได้ แต่กรณีใส่สูทผมแนะนำให้ถือเพื่อความ smart ครับมีลูกเพจDEVONTEถามผมว่าต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนออกเดท อันดับแรกเริ่มจากตัวเองง่ายๆครับ คือความสะอาดของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหนวดเคราทรงผม ขนจมูก เล็มให้เรียบร้อยครับ ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับใบหน้าต้องดูแลเป็นพิเศษ อันดับต่อมาการแต่งตัวข้อนี้ผมเน้นให้ดูสุภาพ น่าเชื่อถือเป็นสิ่งสำคัญครับ เสื้อเชิ้ตจึงเป็นตัวเลือกแรกที่ผมแนะนำ เพราะมีความเรียบร้อยกว่าชุดทั่วไปครับ เลือกเสื้อเชิ้ตที่ปกเสื้อค่อนข้างเป็นทรง ไม่ย้วย เพิ่มความ smart ถ้าใส่เครื่องประดับนาฬิกาสร้อยแหวน ควรคุมสีไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ให้ดูโดดหรือเด่นจนเกินไปครับ เข็มขัดและรองเท้าให้เลือกสีเดียวกันครับ อันดับสุดท้ายฉีดน้ำหอมเพิ่มเสน่ห์จะทำให้เรามั่นใจมากขึ้น หากมีดอกไม้ติดมือไปสักช่อ ถือเป็นการสร้างความประทับใจที่ดีครับมีลูกเพจDEVONTEถามผมว่าวิธีเลือกเครื่องประดับให้เหมาะสมกับผู้ชายควรเลือกแบบไหน เครื่องประดับเป็นตัวช่วยสร้างเสน่ห์ให้เราถ้าเราเลือกได้อย่างเหมาะสมครับ เครื่องประดับส่วนใหญ่แบ่งออกเป็น2สีคือสีเงินและสีทอง วิธีเลือกเครื่องประดับมี2แบบ 1 เลือกตามที่ชอบ ถ้าเราใส่สีที่ชอบจะยิ่งทำให้เรามั่นใจครับ เคล็ดลับเพิ่มเติมคือสีเงินจะทำให้รู้สึกถึงความสุขุม ส่วนสีทองให้ความรู้สึกสนุกมากกว่าครับข้อ 2 ถ้าเลือกไม่ได้ให้ใช้ undertone เป็นตัวช่วยครับ โดยมองจากเส้นเลือดเป็นหลัก ง่ายๆ แค่หงายมือดูเส้นเลือดครับ ถ้าเส้นเลือดสีเขียวให้เลือกโทนสีทอง ถ้าเส้นเลือดสีม่วงให้เลือกโทนสีเงินครับ ข้อแนะนำสุดท้ายอยากให้คุมโทนสีให้เป็นสีเดียวกัน เงินจับคู่เงิน ทองจับคู่ทองครับ ส่วนขนาดก็จำเป็นครับ เลือกขนาดที่พอเหมาะไม่ใหญ่จนเกินไป จะดูดีกว่าครับ
การดูแลผิวหน้าผู้ชายเป็นเรื่องพิถีพิถัน ต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยและเห็นผลลัพธ์ได้จริง Intense Skin Booster Serum คิดค้นมาเพื่อผิวหน้าผู้ชายโดยเฉพาะ ด้วยนวัตกรรม Biotechnology และ Laminine Complex EX7 ที่มีความเข้มข้นสูง ตรงเข้าทำงานถึงระดับเซลล์ผิว แก้ปัญหาในทุกมิติ เพื่อคุณคนใหม่ที่มีผิวหน้าแลดูดี และดูเด็กจนใครๆ ก็เดาอายุคุณไม่ถูก DEVONTE Premium Skincare for Men.